ขยับ
เอ้ย
ผมงงมาแล้วเนี่ยผมหลอนแล้วเลย
เอาดินะเอ้ยอะไร ดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้จะมีเรื่องเล่าให้ฟัง
เรื่องอะไรอาจารย์
เรื่องบนบานศาลกล่าว
อ้าวมาแล้วบนบานศาลกล่าวแล้ว
มันจะมีคนคนหนึ่ง
อืม
ของเขาหาย
เออ
ของเป็นทองทองสิบบาทเลย ทองหาย แต่ทีนี้ แจ้งตำรวจไป
อืม
อาทิตย์หนึ่งแล้วก็ยังจับคนร้ายไม่ได้ เอ๊ะทำไงดีวะ ก็ต้องพึ่ง ทางไสยศาสตร์พึ่งทางโลกไม่ได้ ก็ไปบนบานศาลกล่าวเจ้าพ่อ เจ้าพ่อเขาเขียว เจ้าพ่อสาธุถ้าผมได้ทองกลับคืนมานะ ผมจะล่อยายทีเอ้ยล่อแม่ยายทีนึง
<laughs>
บนไปอย่างนั้นนะกินเหล้าเมาไง
เออ
ผมจะล่อแม่ยายทีนึง ให้เจ้าพ่อเขาเขียวเลย และ พออยู่มาได้ถัดไปสักสองวัน ตำรวจ จับคนร้ายได้ดิ
อ่า
ได้ทอง แทนแทนที่จะดีใจกลับคิดหนักเลย บนไปจำได้
บนมั่วๆไง
ใช่บนมั่วตอนนั้นเมาด้วยอ่ะ
เออ
บนว่าล่อจะล่อแม่ยายให้เจ้าพ่อทีนึง เอ๊ะคิดยังไงไปปรึกษา ปรึกษาเมีย
เออ
เมียบนไปเล่าเรื่องให้เมียฟังเมียก็ ลำบากใจ
เออ
ทำยังไงดี ก็ไปปรึกษาแม่ยาย
เออ
แม่ยายบอกว่า ไอ้ห่ากูนี่ แม่ยายนะมึงจะล่อกูเลยเหรอ
เออ
อ่า และ แม่ยายคิดไปคิดมาคิดอยู่นานอ่ะ เดี๋ยวถ้า ลูกเขยเป็นอะไรไปเดี๋ยวลูกไอ้หลาน ก็จะกำพร้าพ่อใช่ไหม
เออ
แล้วก็
ลูกสาวก็จะไม่เป็นเป็นไม้เออเออ
ลูกสาวก็จะไม่มีผัวเป็นม่าย คิดไปคิดมาเอ้า เอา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 ก็ไล่ไล่หลานไล่ลูกสาวตัวเองอะลงใต้ถุนบ้านไป
เออ
ก็ล่อกับแม่ยายเลย ล่ออยู่ได้ประมาณสองชั่วโมง
เออ
อ่าล่อไปทีหนึ่ง ก็ออกออกไปจากห้อง
อืม
พอกำลังก้าวจะออกขาจะออกจากห้องอ่ะแม่ยายกระโดดกอดเอวเลยบอก
เออ
เฮ้ยเฮ้ยมึงไอ้หนู อะไรนะไอ้หนุ่ม มึงจำได้หรือเปล่าว่ามึงบนไปกี่ที <laughs> มึงคิดดีๆนะมึงบนไปกี่ทีอ่ะ
<laughs>
<laughs> พวกคว้าเอวเลยอ่ะ <laughs> ติดใจ
ติดใจ
เบาๆไว้ก่อน
ร้อยเอวเลย
กระโดดฟ้าเอวเลย มึงคิดดีๆนะมึงบนไปกี่ที
นิทานสั้นฮากระจาย
โอเค นิทานสั้น
<laughs> ฝากติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ <laughs> คุยกันขำๆ <laughs>